สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีไม้มงคลที่สวยงามมากเลยค่ะ อีกชนิดหนึ่งมาปลูกนะคะ นี่ค่ะ ต้นเบญจมาศเงินหรือมังกรเงินค่ะ มีความเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้แห่งความรุ่งเรือง โชคลาภความรื่นเริง แล้วก็ความบริสุทธิ์ใจ ถิ่นกำเนิดค่ะ เบญจมาศเงินเนี้ยถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนค่ะ ความงามนะคะก็อยู่ที่ใบเนี่ยค่ะ ใบจะเป็นสีเทาเงินนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ สีเทาเงิน ลักษณะใบเล็กค่ะ ใบเล็กเรียงกันเป็นพุ่มค่ะ แล้วก็มีขนค่ะ ถ้ามองใกล้ๆนะคะ จะมีขนนุ่มสีขาวปกคลุมเลยค่ะ อยู่ทั่วใบเลยค่ะ เมื่อเด็ดใบมาขยี้ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ เวลาออกดอกนะคะ ดอกก็จะเป็นกระจุกสีเหลือง ดอกเหมือนกับเบญจมาศทั่วๆไปตอนที่ยังตูมๆนะคะ ดอกเบญจมาศที่ยังไม่บานนะคะ จะลักษณะเป็นแบบนั้นนะคะ สีเหลืองๆขนาดประมาณกระดุมอะค่ะ กระดุมเสื้อนะคะ ความใหญ่ สีเงินเนี่ยค่ะ เวลาที่เรารดน้ำนะคะ เวลาถูกน้ำแล้วก็แสงส่องมาโดนเนี่ย ก็จะสะท้อนแวววับงามมากเลยค่ะ ส่วนวัสดุปลูกนะคะ ก็ชอบวัสดุปลูกที่ละลายน้ำได้ดีค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะให้ดูนะคะ ส่วนผสมของวัสดุปลูกค่ะ ก็จะใช้เนี่ยค่ะ เป็นดินค่ะ ดินใบก้ามปูนะคะ แล้วก็เป็นหินภูเขาไฟค่ะ หรือบางท่านไม่มีหินภูเขาไฟจะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เขาชอบร่วนๆค่ะ ชอบแสงแดดจัดเต็มวันเลยค่ะ การขยายพันธุ์เนี่ยก็ใช้การปักชำกิ่งหรือว่าตอนกิ่งก็ได้ค่ะนะคะ เราก็เริ่มมาปลูกกันเลยค่ะ คุณยายขอผสมวัสดุปลูกนี้ก่อนนะคะ ดิน1ส่วนค่ะ แล้วก็หินภูเขาไฟ1ส่วนค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับกับดินก็ได้ค่ะ ดินถุงทั่วๆไปก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นดินใบก้ามปูก็ได้ พอดีคุณยายมีดินใบก้ามปูที่ปลูกบอนนะคะ มีอยู่เยอะเลยค่ะ ก็เลยนำมาใช้ปลูกต้นอื่นด้วย เราก็เริ่มจากการลองก้นกระถางก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวขอลองก้นกระถางก่อนนะคะ ก้นกระถางคุณยายก็จะลองด้วย เป็นถ่านค่ะ ถ่านหุงข้าวเนี่ยค่ะ เอามาลองก้นกระถาง หรือจะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับรองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณยายก็ใช้ ทุบเป็นก้อนพอประมาณค่ะ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กเป็นผุยผงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลองก้นกระถาง เสร็จแล้วเราก็ใส่วัสดุปลูกค่ะ ที่เราผสมเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ลงไปสัก ครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเติมนะคะ หลังจากที่เราเอา น้องลงละ ทีนี้ก่อนที่จะเอาน้องลงก็ใส่ปุ๋ยให้หน่อยค่ะ คุณยายจะใช้ปุ๋ย 3 เดือนนะคะ หรือว่าปุ๋ยออสโมโคสนั่นเองค่ะ หรือบางท่านก็เรียกว่าปุ๋ยละลายช้านะคะ เสร็จแล้วก็ตอนนี้หน้าฝนใช่ไหมคะ เราก็กันมดกันแมลงค่ะ ด้วยสตาร์เกิลจีค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมวัสดุปลูกอีกเล็กน้อยค่ะ กลบข้างบนข้างหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาน้องลง กลบข้างบนซะหน่อยนะคะ แล้วก็น้องออกจากกระถางเดิมค่ะ ทีนี้คุณยายขอ เอากระถางใหม่ลงก่อน เอา น้องถอดกระถาง จะได้ไม่เปื้อนนะคะ ก็จะถอดใน ถาดนี้ค่ะ บีบกระถางนะคะ บีบกระถางแล้วก็ เอามือสอดไว้อย่างนี้ค่ะ เอาไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็คว่ำน้องลงค่ะ ดันก้นกระถางค่ะ ก้นกระถาง ออกมาแล้วค่ะ เอาวัสดุปลูกเก่าออก บางส่วนนะคะ ไม่ต้องเอาออกหมดนะ รากน้องจะได้ ไม่ช้ำมากนะคะ ถ้าเอาออกจนหมดเนี่ย รากน้องก็จะกระทบกระเทือนบอบช้ำเยอะนะคะ ก็ออกบางส่วนค่ะ จะได้สัมผัสกับวัสดุปลูกใหม่นะคะ ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เราใส่ปุ๋ยให้น้อง แล้วก็วัสดุปลูกก็จะเป็นวัสดุปลูกซึ่งโปร่งค่ะ เพราะน้องไม่ชอบชื้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ชอบแฉะนะคะ ถ้าแฉะเนี่ยประเด็นก็คือ น้องอาจจะมีเชื้อรานะคะ แล้วก็รากก็อาจจะเน่าได้ค่ะ นี่แข็งแรงมากเลยค่ะนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็เอาออกบางส่วนอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเอาออกหมด นะคะ อันนี้เป็นของเก่านะ คุณยายจะไว้แถบหนึ่งนะคะ เราก็เอากระถางเมื่อกี้นี่ค่ะ โอ้สูงเกินไปค่ะ ต้องเอาดินออกแล้วค่ะ ค่อนข้างสูงนะคะ เดี๋ยวคุณยายเอาดินออกก่อน เอาวัสดุปลูกออกก่อนค่ะ ค่อนข้างสูงค่ะ เดี๋ยวจะลอยนะคะ เอาล่ะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็วางน้องลงไปค่ะ เติมวัสดุปลูกค่ะ เอาวัสดุปลูกเมื่อกี้ที่เราใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ เติมลงไปค่ะ พยายามจัดให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ต้องดักต้นนิดๆค่ะ ดักต้นนิดๆ เดี๋ยวนะคะ โอเคค่ะ ก็ อยู่กึ่งกลางนะคะ มีรากแล้วนะคะ ก็กดเบาๆมือค่ะ พอตึงมือค่ะ สำหรับด้านบนนะคะ ส่วน ด้านล่าง ด้านข้าง โทษทีค่ะ ด้านข้างเราก็กดให้ ลงไปค่ะ ให้ดินอยู่ตัวค่ะ ส่วนข้างบนนี้ก็ เบาๆมือนะคะ กระถางก็ ใช้วัสดุปลูกเยอะเหมือนกันนะคะ คุณยายก็กะไว้เยอะแล้ว ปริ่มจะไม่พอทีเดียวเชียวค่ะ พอดีเราเปลี่ยนกระถางใหญ่กว่าเดิมอะค่ะ วัสดุปลูกก็เลย เรืองสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวคุณยายขอเติม วัสดุปลูกหน่อยนะคะ คงต้องเอาของเก่าใส่ปนเล็กน้อยค่ะ ของเก่าก็จะเป็นกาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็รดน้ำค่ะ คุณยายไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ เป็นน้ำสะอาดค่ะ เป็นน้ำสะอาด แล้วก็รดน้ำค่ะ ถ้ามีหินประดับนะคะ ก็เอาหินประดับประดับข้างบนนะคะ ก็สวยค่ะ สวยงามนะคะ แต่นี่คุณยายก็จะปล่อยเป็นธรรมชาติแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้โปะอีกนิดนึง เอาละค่ะ ชอบแดดนะคะ ชอบแดดทั้งวันเลยค่ะ แดดจัดค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเพิ่งเปลี่ยนกระถางใหม่ๆนะคะ เราก็เอาไปวางที่แดดครึ่งวัน ควรจะเป็นครึ่งวันเช้านะคะ ให้แข็งแรงก่อนสัก1สัปดาห์ค่ะ แล้วก็ถึงจะนำออกแดดเต็มวันนะคะ ส่วนการรดน้ำนะคะ ก็รดน้ำ สัปดาห์หนึ่งก็ ประมาณสัก2ครั้งนะคะ หรือว่าดูหน้าวัสดุปลูกก็ได้ค่ะ ถ้าหน้าวัสดุปลูกเนี่ยแห้งเราก็สามารถที่จะรดน้ำได้นะคะ แต่ว่าเขาเป็นเชื้อราง่าย ดังนั้นก็ควรจะฉีดสารป้องกันเชื้อรานะคะ เป็นศัตรูสำคัญของเบญจมาศเงินเลยค่ะ ก็จะใช้เป็น สารอินทรีย์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์ก็ได้นะคะ เช่นน้ำปูนใส น้ำส้มควันไม้ ไตรโคเดอร์มา เบอร์วิเลียก็ได้ค่ะ เบญจมาศเงินเนี่ยค่ะ เป็นทั้ง ไม้มงคล แล้วก็ไม้ประดับที่สวยงามมากนะคะ เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ ก็ลองหามาปลูกกันนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะยกอันนี้ลงนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นความงามของน้องนะคะ นิดนึงค่ะ เดี๋ยวขอยกลงก่อนนะคะ เอาถาดวัสดุลงก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณยายจะล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปทำปกนะคะ ลองหามาปลูกดูนะคะ ไม้มงคลที่มีความสวยงามมากอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับอากาศเมืองไทยค่ะ แดดร้อนก็อยู่ได้ค่ะ ชอบแดดทั้งวันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกับดอกไม้ ต้นไม้ สวยๆ สาระดีๆกันอีกในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ